สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวหรือค่าเก็บเกี่ยวข้าวนะครับปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด วันนี้ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับน่าจะเป็นครม.สัญจรนะคิดว่า คือจะมีการนำเสนอเข้าที่ประชุมครับโดยทางด้านบอร์ดนบขครับ การนำเสนอนี้นะครับก็เสนอ ค่าเก็บเกี่ยวข้าวช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวนาผู้ปลูกข้าวนะครับทั่วประเทศซึ่งก็จะช่วยประมาณ สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนนะครับซึ่ง เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรหรือว่าขึ้นทะเบียนใหม่ในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ก็รอติดตามนะครับแล้วก็ เดี๋ยวทางด้านคณะรัฐมนตรีจะมีการพิจารณาในวันนี้ ได้ไม่ได้อย่างไรก็มาดูกันก็คิดว่าได้นะเพราะว่าผ่านบอร์ดนบขมาเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดว่ามีการอนุมัติผ่านคณะรัฐมนตรีแล้วเนี่ยก็จะให้ทางด้านธกสดำเนินการจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาต่อไปนั่นเองครับในส่วนของการช่วยเหลือครับก็คือเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่าเก็บเกี่ยวข้าวให้ทั้งหมดนะครับไม่เกินสิบไร่ต่อครัวเรือนก็คือ ไม่เกินรวมสูงสุดเนี่ย หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนะ ก็มาติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวแอดมินจะติดตามอัปเดตความคืบหน้าให้ว่าเป็นอย่างไรถ้ามีการประชุมคณะรัฐมนตรีหารือกันแล้วเสร็จเรียบร้อยก็จะแจ้งข่าวให้กับพี่น้องได้รับทราบแล้วก็ จังหวัดไหนนะครับแผนการจ่ายเงินเนี่ยจังหวัดไหนภูมิภาคไหนจะได้วันไหนนะครับถ้าเกิดว่ามีข้อมูลความคืบหน้าเพิ่มเติมเดี๋ยวจะรีบรายงานข่าวอัปเดตให้ทราบอีกครั้งสำหรับเรื่องนี้นะครับก็มาติดตามกันครับ